สปป.ลาวยินดีต้อนรับพี่น้องไอ้ซื้อมาจังไหนแน่เนาะ
แกล้งนี่แกล้งนี่เขาเอิ้นหยังแกล้ง
อ่ะ
อ่ะให้คืนก่อนบ่ได้บ่จะถาม
ซื้อบิ๊กครับ เออคือพี่บอกกันอยู่เทิงซะ
โอ้ย
ต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนว่าตัวจริงไหม
โอ้
<coughs>
อะไร ข่อยซื้อ
ลูกเขยใส่มอง
แมนลูกเขยใส่มองซื้อโซ
หรือว่าใส่มองลูกเขย
แม่
เฮ้ย
โอ้
ลูกเขยใส่มองครับคนหลังคนหลังเลยจักทอนแน่
แมน ผู้สาววันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้นอโอ้ยเนาะบ่เกรงใจผู้บ่าวแน
เฮ้ย เพลงเล่าอัน่นั้นบักวิก
เสียงตาน้อย
อย่าร้องแบบนี้อย่าร้องเพลงนี้อย่าร้องเพลงนี้
เพราะว่า
ให้เกียรติศิลปินหน่อย
โอ้ย
ศิลปินเขาตายแล้ว
สวัสดีครับผมแบกือ ผมแบก
เออ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกือคือตอนนี้ผมได้แบบมีคนเรียกร้องหลายคนเติบว่าเฮ้ยแก๊งลูกเขยใส่มองทำไมไม่ไปหาคุณอีทโปงลางสแตกแดกตับ คือทุกคนหูนะท่านผู้ชมดูผมพายเรือมาจากแม่น้ำโขงเพื่อสิฮอดร้าน เป็นห้านที่แบบทางเข้าโคตรยากเลยนะท่านผู้ชมผม ดู
โอ้ย
พายมาเป็น 4-5 กิโลแล้วก็ไม่ถึงจากเถื่อนี่ เห็นบ่นี่ ดู เพื่อจะถึงนี่ถึงแล้วถึงแล้วฮอดแล้ว
เฮ้ย โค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 
ฮอดแล้ว
พอแล้วบักกุ๊ก
โค้ง
เอาที่พากูไปใส่ดิ
ฮอดแล้ว เบิ่งได้สิตีโค้งก่อน นี่
โอ้โอ้ตีโคงเป็นอยู่ เออเขาท่าอยู่เขาท่าอยู่
ไปนะบัดนี้ ไปนะ
ไปนะ
กว่าเขาหน่าจะขี่รถมาดีกว่าเด้เป็นยังต้องพายเรือนะ
โอ้ยตายแล้ว
เอา
ทางง่ายๆกับพ่อกูมาเนาะ
ดู
นี่เนาะ
ตาม
เออโอเคมาบัดนี้ คือแน่เออ
ถึงแล้ว
มาจากคนนี่
มาสามคน
มาสามคน
สองคนนั่น
แล้วสองคนคืออยู่นี่
เขาขี่ยนต์มาถ่า
เขาขี่ยนต์มาถ่า
แมน
โอ้ยกูไม่เชื่อหรอก
อันนี้ขี่เรือมานี่
เมื่อกี้นี่ก็ยังเห็นลุกไปสามคนไปทำทาขี่มาอยู่
ฮะ
เอ๊ะ
เฮ้ยอย่าบอกเขาติแหละ
เออจะมาเอาสันติล่ะ
อย่าบอกเขาเขาสิฮู้
ให้เฮ็ดให้ทำเหมื
เราทำเหมือนคนไม่ท่านผู้ชมไม่รู้
อนว่ามาจากแม่น้ำโขงพายเรือมา
ใช่
แมน
ให้สมมุติว่าอย่างนั้น
เอาอย่าบอกเขาติแล้ว
ไม่ได้บอกแต่
มันเป็น
ต้องบอกว่าทำเหมือนเราไม่รู้อ่ะ
โอ้
รู้โอ้มาจากไสนี่นะ
เอาฟังเล่าครับ
โอ้ยคือมาไก่แท้
มาจาก
มาจากคนนี่
สามคน
มาสามคนเออมา
อ้าวเออ
เอาพี่ โอ้อะไร
หาคนนี่
บอ
ขี่เครื่องมาถ่า นั่งเครื่องมาเขาขี่
โอ้
มันขึ้นจะได้เลยนี่
จากสปป.ลาวยินดีต้อนรับพี่น้องไอ้ซื้อมาจังไหนแน่เนาะ
แกล้งนี่แกล้งนี่เขาเอิ้นหยังแกล้ง
ซื้อบิ๊กครับ
ให้คืนก่อนบ่ได้บ่จะถาม
เออคือพี่บอกกันอยู่เทิงซะ
โอ้ย
ต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนว่าตัวจริงไหม
โอ้
<coughs>
อะไร ข่อยซื้อ
ลูกเขยใส่มอง
แมนลูกเขยใส่มองซื้อโซ
หรือว่าใส่มองลูกเขย
แม่
เฮ้ย
โอ้
ลูกเขยใส่มองครับคนหลังคนหลังเลยจักทอนแน่
แมน ผู้สาววันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้นอโอ้ยเนาะบ่เก่งใจผู้บ่าวแน่
เฮ้ย เพลงเล่าอันนั้นบักวิก
เสียงตาน้อย
อย่าร้องแบบนี้อย่าร้องเพลงนี้อย่าร้องเพลงนี้
เพราะว่า
ให้เกียรติศิลปินหน่อย
โอ้ย
ศิลปินเขาตายแล้ว
กูยังอยู่
เอาล่ะ
เอาบ่
เขาตายด้าน
เนาะ เก็บได้หรือเปล่า
อ่ะ เอาอีกแล้วรอบนึงรอบนึง
อยากเป็นลูกเขยของแม่เจ้าและอยากเป็นลูกเขยของพ่อเจ้า
ยิก ถอนมึงถอนมึงถอนมึง
อยากเป็นลูกเขย
ถอนแต่ว่า56ดิ
สองคนเนี่ยมันเก่งอีหลีวะ
เอาไม่ละห้องที่ละ
อีกคนนึงอีกคนนึงตรงกลาง
ใส่ใจใส่ใจใส่ใจ
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองไปทั้งฟ้า
เอ้าเอ้า
ใส่ใจไอ้นะสิพาไปกินแกงอ่อม
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
โอ้ย
เอ้า
เอา
ใส่ใจไอ้นะ
เอ้ยมาแล้ว
ลองยังไงต้องลองยังไง
บอกพ่อละบ้างเว้ยกลัว
ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้งูป่า
เร็ว
กดออกให้แน่นนะเพราะว่างูป่ากินบ่ได้สิพาไปเลี้ยงควาย
โอ้ยขึ้นมาสัมผัสกันเรื่องกันดิ
ขึ้นซะขึ้นไปว่าอยู่เทิงซะ
ขึ้นมาเรื่องสีมันสิยากสิตกน้ำมาพี่
ถีบนะมึงนะ
เออ
ยายมีเวลาแปลงเพลงจะไม่มีเวลาแปลงฟัน
เฮ้ย มาขึ้นมาก่อนมาบอกมาคุยมาจ่ากันก่อน ยินดีต้อนรับพี่น้อง
ขึ้นทางนี้
มันบ่เท่ วันกูอยู่ตรง
เดี๋ยวไปเห็นละ มองดีๆมันก็บ่ขึ้นเนาะโอ้ ไปดีดีหำโอ
ลำบากขนาดนอนทางเขาอาห่านเจ้านี่นะ
้ มันก็มีหมองเขามันก็มีหน้าห้านอยู่นั่นแหละ
ลำบาก ฮะ เอามีห่านบ่นี่
ก็บ่เข้ากันนะให้เข้าหน้าห้าน
เอา มีหนาห่านอยู่
มา
นี่แล้ว
อ๋อลูกเขยใส่หม่องมันสองเพลงมารวมเป็นชื่อนี้
แมน
แมน
อ๋อเดินทางมากคือว่ามาพบแฟนเพลงชาวไทยเฮาอ๋อ
ครับผม
ว่าทั่วคอนเสิร์ตเนาะ อยู่ทางผลเพิ่นกินจุกินก้อยบ่
กินครับ
กินคือกัน
เพิ่นกินแจวคือกันกับทางเฮาบ่
แต่ว่าเจียว
แต่ว่าแจ่วน่าจะต่างกัน
ไหนจะแตกต่างหน่อยหนึง
แจวแตกต่างกัน
แมนเฮ็ดคนละสูตรกันคนเฮ็ดคนละแบบ
แมน
เวลาเพิ่นซอยใส่เขียงบ่ทางผล
ใส่เคียงคือกันหลาย
ก็
เคียบางทีก็
บางเทื่อก็ซอยใส่
มือ
ผ้ามือแบบนี้นะ
ซอยสิ้นใส่มือ
แมน
ก็เว้าไปอีกแล้ว
มีแต่มึงเลย
เขาก็เอิ้นว่าซอยเนื้อใส่มือ
โอ้
เพื่อประหยัดเวลาในการทำ
แมน
เนื้อทั้งพุ่นนี่เพิ่นซอยละเอียดบ่
อันนั้นน่าจะเป็นลาบละเอียด
ละเอียดแล้ว
ละเอียดจะเป็นลับ
เป็นลาบฝัก
เรา
มันจะปักลับ
ควนหลายบ่ควนหลายบ่
คนอย่าง
โอ้กะหลายอยู่ครับกะแห้งอยู่
ก็หลายอยู่กับปุ๊ก
แห้งอยู่เนาะ
แห้งแบบร้อยเลย
แต่มึงเลยนะ
มึงเลยบ่
อันนี้มันแม่นซีนหัว
ว่าแต่
เนื้อคนละเนื้อ
นี่เลยนะ
คนละเนื้อแล้ว
คนละเนื้อ เนื้อโอ้
โอ้แสดงว่าเขาไม่
ดีใจดีใจดีใจ ทางสปป.ลาวยังทัวร์คอนเสิร์ตได้หรือว่าแบบคล้ายๆกับบรรยากาศอยู่ไทยบ่ครับเหมือนกับว่าบรรยากาศอยู่ไทยนี่ก็จะมีการแบบในผับเธคก็ยังแสดงยังไม่ค่อยได้ 100% เท่าไหร่การทัวร์คอนเสิร์ตก็ยังไม่ค่อยได้ 100% เท่าไหร่อยู่ทางนี้
แม่น โดย
ส่วนทางพุ่นเป็นยังไงครับ
กะ
กะ
ไข่กัน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเนาะ
ไข่กันแมน
แม่นแม่นแม่นยังบ่ได้เปิดเต็มที่ปกติ
อ๋อ
ก็ตามมาตรการนั่นแหละ
แม่นตามมาตรการในกันโดย
แม่น จ้ะ
คือบอกผู้ชมก่อนนะก่อนที่จะมานี่ก็ ผมก็ สวอปแล้วก็น้องๆก็สวอปแล้วก็ส่งให้กันแล้วนะครับก็มั่นใจว่าสามารถคุยกันได้นะครับ
ใช่ ใช่
ครับ
โดยหลักการมีผลออกมาเราปลอดเชื้อทุกคนเลยนะครับ
ใช่ชวอปมาหมดแล้วเมื่อเช้ายายก็สโมกมา เนี่ยเห็นไหมแห่เขาแห่พร้อมกันเห็นป่ะ
แห่ เออ
เนี่ย
บ่แห่บ่เห่ยังวะ
มึง <laughs> กูเห็นตามึงลงรถมาแล้วตามึงนี่แดงกำเหลียงอ้อยต้อย
ต่อไปไม่เอาแบบนี้นะ
ทำไม
ยายก็คิดว่าวันนี้ไม่มีคลิปเต็มที่เลย
เอา ทางสปป.ลาวเพิ่นสิเฮ็ดได้เราจะได้กินน้ำจิ้มฝีมือน้องๆนะครับสูตรทางสปป.ลาวเลย
แมน
ถ้าสูตรของอีปงลางก็จะเป็นข้าวคั่วพริกผง
พริกป่น
พริกป่น
เออ
ผงชูรสเพียดีหอมไปง่ายๆมากแต่ทางสปป.ลาวจะประมาณไหนครับใครเป็นเจ้ามือวันนี้
นี่โซเพราะว่าเพิ่นเคยเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์มาก่อน
นะ จะเกี่ยวยังกัน
เปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
เปิดร้านอาหาร
ข้างร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เขาจะ ขายก๋วยเตี๋ยว
มาระดับเข้ามาเลยมานั่ง
อ่า
อาชียืน
แล้วก็อีกร้านหนึ่งเขาจะขายโลงศพ
อ๋อ
ทีนี้มันเป็นจีบสาวขายโลงศพ
เออ
พ่อเขาเป็น พ่อครัว
อ่า
ครัวงัว
เออ เออ เอา
ก็เลยได้สูตรจากพ่อเขามา
อาจจะเข้ามา
ก็เลยแบบ
มากันสี่คนนี่บ่
ทำเก่ง
เดี๋ยวอีกคนหนึ่ง
มีผู้หญิงนำ
ฮะ
ผู้หญิงคนหนึ่ง
เอ้าคือบ่เอิญมา
มา
โอ้ย
เออมา กูนั่งเออเตรียมนั่งกันละ
อุ้ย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 ระวังล้มระวังล้มอุ้ย อุ้ย
บ้าเมื่อกี้นี่คือแบบนี้วะโอ้ยเนาะ
เดี๋ยวนี่
ฮะ ก็ดูแลน้อง
อ๋อ
ต้องหั่นก่อนบ่ลูก
มันจะตำสะดวก
เดี๋ยวไอ้
เดี๋ยวคือยืนลายแต่สัว
จะมายืน
นั่ง
เออนั่งโอ้ยเนาะ
เขียนเคารพธงชาติ
เดี๋ยวถามทางน้องก่อนเนาะเดี๋ยวแนะนำน้องก่อนเดี๋ยว
เออแนะนำน้องกันเอา
สบายดีดีล่ะ อันนั้นแนะนำแล้ว
โอ้
ใกล้ใกล้เนี่ย ใกล้ก็ใกล้หน่อย ใกล้ใกล้
เอาทำไมพวกเราไม่ใกล้แบบนี้วะ
ตอนนี้ก็
นี่แหละได้
มือกล้องตอนนี้ก็เป็นถ่ายซ้อนถ่าย
เอาก็บอกว่าใกล้ๆหน่อย
มั่วซั่วอยู่
ทางโน้น น้องอะไรครับแนะนำตัวหน่อยลูก
ไก่ไป
ใกล้ไปประมาณนี้
<laughs> คนแก่กับโบเว่นเนาะเดี๋ยวสิวะ
โดยน้องนัดดาว
ไปหั่นแบบนี้มันบ่ได้ ไปหั่นมันก็ต้องหั่นให้แบบแบบ
อืม
โอ้ยเสียน
แบบนี้บ่ เอาหน่อยไม่เอาหน่อยเลยกาแฟ
เอา
มา
อ๋อนี่ก็
อยู่ลาวคือบ่เคยกินแบบนี้เว้ย
ใส่ปลาร้าพร้อมด้วยพี่น้องเด้อ
เคยกินบ่
อันนี้ทั้งแขวงเลยนี่ที่ลาวพวกคุณบ่
น่าจะภาคใต้น่าจะภาคใต้
บ่ อยู่ลาวบ่เคยกินแบบนี้เด้
ฮะ บริมาทำกันแล้วสั่นบรินัดกันแล้วนี่
เอาจูมาน้ำกันบ่นี่
สูตรอีหยังอันนี้
ภาคแน่
โอ้แม่น้าขี่เขาขี่เรือมา
สูตรหยังนั่นนี่
หมอคนละภาคได้มากับอันนี้ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
แม่นบ่วะ
ได้เอาเลยไปกินเลย ประมาณ
ใส่ถุงก็ได้
อืมเอา
เป็นตะแสบของเพิ่นอยู่เลยล่ะ
นี่
ข้าวเหนียว
ใส่ไป
สักสองสามอัน
ดี
เราเว้าในความแบบเราเว้าในความแบบเป็นอ้ายน้อง
มันพื้นที่เหนียวเนาะ มันพื้นที่เหนียวเนาะ
เป็นตาแซ่บหั้น
เออเป็นตาแซ่บ
ท่านผู้อื่น
บ่
เป็นตะเตะถิ่ม
เอาไว้หน้าโมปะ โมมลึดโมมลึด
เอาใส่ข้าวคั่วน้ำ
เดี๋ยวอย่างโมมลึดเนี่ย
อืม
แม่นนะ
ไม่คุ้นเลยนะ
เออ
นี่ยังวะ
คุณจังไดวะ
คือผล
เป็นแต่ได้กินวะ
ได้กินเลยครับ
ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ
แล้ว
ป้าดบอกถึงแจวทางคน ผู้พิถีพิถันนะผู้ชมครับ
เพื่อสิแล้ว
หรือว่าพิถีพิถัน
เอาเรามาเนี่ยหิวเรา
นั่น
ปกติก็น่าจะเป็นเนี่ยบางคนนะบางคนบางส่วน บางคนละภาค
เวลาแบบก็แถวภาคใต้จะกินกัน
ภาคใต้แบบนี้ภาคเฮาแบบตั้งหากอีกส่วนหนึ่งอีก
อ๋อ ปลาแดกอีก
ใส่ร้ายเนาะ
โอ้
ขนาดเนาะ
ปลาแดกนัวๆเลยอีเนี่ยเอาสดให้เบิ่งกันเนี่ย
อืม
เอาใส่ซ้อนนี้ใส่ซ้อนนี้
นัว
โม
ซ้อนกลางซ้อนกลางนี่
นัวเนื้อปลา
ขอโทษได้
โอ้ยอยากก็จะเอามาให้ โจเอานี้มา เอาอันข้าวเหนียว สองถุง เรียบร้อย
เรียบร้อยจ้ะ
เรียบร้อยจ้า ตบบ่นี่โอ้มันไปสูตรอยู่แล้ว
โจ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 
จ้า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 
มันคือว่าอย่างสี่ปะโอ้ย นี่เอา
อ๋อเขา
ทิชชู่ทิชชู่แล้วมันไหลลงนี่โจ ทิชชู่ด่วนเลย
โมมลึดโมมลึด
เออมาถ่ายของไปซื้อบ่ได้มา
ขา ขาไว้สิ
ตบดูนั่นนี่ดอกเด้อมาต้องถ่ายที่กันนี่
อันนี้ก็เป็นการทำแจ่วสูตรลาวๆของสูแต่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
แม่นแท้
อีหลี
วายุ
ปกติมันจะแบบ
มึงมากูอยู่
บ่ได้ค่อยเฮ็ดกินหยังดอกแต่ว่าอันนี้แบบ
ตอนมันจะหน่อยกว่านี้มัน
อืม
แม่นบ่ล่ะ
จะเป็น
สูตรมั่วเด้นี่
บ้านอ้ายจะไข่แจวบ้านอ้ายเด้แจวกินกับปลากินกับไอ้
อืม
กินกับผักลวก
กินกับผักลวกแต่ว่าใส่บีเข้าไปล่ะ เอาชิมมึงกันเด้อผู้ชมเด้อ
แจ่วมะเขือ
เอาน้ำมาน้ำมา น้ำ
ได้ของเพิ่นได้อยู่เอาหัน
โอ้
เอามา
ได้อยู่เออ
เอาเพิ่มความเผ็ดบ่หรือว่าทำไง
ไปว่าได้อยู่
ได้เนาะ
เอาเลย
ได้อยู่
ได้บ่วะ
หั่นแบบสปป
อันนี้ก็เป็นการซอยจุ อือหือ ได้อยู่บ่วะ
เอาว่าได้อยู่
ขี้ริ้วเอาไปท
ขาที่ดีมันบ่
แล้วไล่เกินยังก่อน
สามพันลึก
ปลาขี้ริ้วเนี่ยบ้านเฮาเอิ้นซ้ำพันดืบ
เอาสนุกไปทำผ้าคีริ้วอยู่หันสินดาเขาเจ้าจับ
ริ้วให้
ผ่าเส้นตรงมาให้
โอ้ต้นลำพาแล้ว
เอาอันนี้กันทำนี้ก่อน
ตอนนี้ก่อนไหม
เออ
อย่ามันสิบ่เบิด
ตับดิเลย
เอาตับก่อนเนาะ
ตำตับ
ตับน้ำ
ตับเครื่องนิดนึง
แบ่งออกตับมันงำผักแน่
อืม
โอมลืด
เอาถุงมาถุงมา
โอมลืด
เอาถุงมาใส่
อันนี้เป็นตับนำเข้าจากเวียดนามนะครับ
นะ
อันนั้นตับหมา
บางๆเนาะ
นี่อย่างอัน
เลยพืดๆไปเลย
ตอนใหญ่มากเลยฮะท่านผู้ชม
มุมลึก
โมมลืด
จุ
การซอยแบบมีเทคนิคแล้วเพราะว่าแต่ก่อนเราเคยอยู่หันปีมา
แม่เคยกลัวมาตลอดเฮ้ย
อ๋อคนก็มีมุกอยู่เลย
คนละจุ
เดี๋ยวสิไปญาติอาชีพเราเฮ็ดเราสิบ่มีแนวดิน
การซอยตับหมา
แค่นี้ก่อน
เอาไหมยองมาไปนี่
เนื้อใส่บ่เนี่ย
ไอออกเด้อ
ฮะ
ไอออก
เอามีเตรียมกันแบบนี้เลยบ่โอ้
เอาเนื้อบ่เนื้อบ่เนี่ยโอ้ได้การนะวะ
เนี่ยก็มี
เฮ้ย ให้เขาซอยแล้วก่อน
มีเตรียมกันใส่หูกันเลยบ่แนวนี้ โอ้ครับรู้
เฮ้ยโอ้ย
อันนั้นก็อะไร
โอ้ย โอ้ย
เนื้อบ่เนี่ย
เฮ้ย
ยายเอาเนี่ยไปเก็บก่อนยุ่งหลาย น้องวัดหลาย เอาบัดนี้
เฮ้ย โอ้มันเป็นคนซอย
ของขวางนี่ขวางนี่หั่นแบบขวางนี่เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยว
อีหยังวะ
ตัวนังมันออกก่อน
สี
อันแบบขวาง
ไว้สิซิม ซิมได้บ่
โอ้ยรุ่นไหม
เฮ้ย
ผมกินดอก เฮ้ยมึงกูแน่
มีไฟอยู่น้ำบ่
ไหลมัน เฮ้ย เฮ้ย
ไรมัน
เอาพอแล้วพอแล้ว
มา
ซอยพิธีพิธันไอ้ดีเว้ย
รายการเราก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ
ละเอียดอ่อน
เฮ้ย
กูเสียยังไง
ส่วนมากเคยจะ
เฮ้ย
เฮ้ย ก็ม่วนไปเลยแบบนี้
ซิมเลย
เฮ้ยโอ้ย
เอาเลย
เอาใส่ยังแน่เนี่ย
มา
เอาแม่ซอยก่อนกินก่อนแม่
เปิดเลยก่อนบ่นี่
เลย
โอ้ยเนาะ
อี
แต่กินอยู่บ่เนาะบัดนี้ นี่เฮากินไปโค้งๆสิแต่มันสิมีแนวยำเฮาต้องคุยมานำตัวบงบัวนี่
ต้องเอาจุ่มเลยบ่
แม่นละจุ่มเลยเด้อ
อันนี้เป็นสูตรสปปลาว
อี
นี่
มาแซ่บเฮ็ดที่แซ่บนะ
เจ็บเอาด้วยเฮ้ยอะไรเดียว
โอ้
ไม่ต้องฮือเด้อ เขากินแล้ว
เอาบ่อันนี้ยายบ่ อย่าบ่เฮ็ดจังซั่นไม่ทำแบบนั้นไม่ทำแบบนั้นเฮ้ย
มลึก
เฮ้ย ตัวนี้ เฮ้ย
เส้นยาว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
กินซะ
อนุญาตอนุญาต อุ้ย
สาวน้องหลาก็กินเป็น
อืม
โอ้พี่น้อง
นี่กระดาวส่งใส่บวงตาก็เลยนี่
อืม
เออ
มีจานมันอยู่ตักเจียวใส่
มันจุจังไงเอาเขาสดเอาเลยเหรอเดี๋ยวสิ
ลูกเขยใส่มองเลยเนาะ
แมน
เออ
ปึ๊บ หามาสดเลยเหรอ
นี่ว่าสิเฮ็ดให้ผู้สาวหามเงินกูก็ตารุ่นอยู่
เอาไหมล่ะ จูตับ
อี หามเดี๋ยวบ่
ของหนักก่อน
ต้องลองต้องลอง
เอาอีหลาอีหลาถามเบิ่งไอ้เห็ดปกเห็ดปกนะหนึ่ง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ยกสิ้นขึ้นนะ
ยกสิ้น
นิ่ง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 
ไลฟ์สดตัวน่ะ
โอเค
เฮ็ดบกหมายถึงว่าเฮ็ดคุ้มไว้
ท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็จัดไปตามคำขอนะ บุกครัวพี่อีทสแต็กแดกโพนสแต็กแดกตับ ตอนนี้เขาก็ให้ไปไลฟ์สดอยู่ ผมก็กินแล้วเฮ็ดแจ่วสูตรโสภณาอุตส่าห์มาโซสูตรลาวๆว่าซั่นไม่เป็นตาเสแตกบ่แซ่บ แต่ผมก็เฮ็ดตีแซ่บซื้อๆบางทีนี่ มันเอาแซ่บบ่แซ่บบ่แจ่วก็จะได้แจ่วสูตรลาวๆจักใส่อีหยัง
แม่นนะ
มันลุงตุงติ่งอยู่ปานว่าสูตรลาวๆว่าซั่น สูตรลาวๆพุ่นน่ะ จักอีหยัง เสียชื่อสูตรลาวเบิด
สูตรมาเมื่อคืนว่าสิใส่นั่นอันนี้ก็เลยไปศึกษาใน Google
เบิ่งสูตร Google เอาสูตร Google มาเฮ็ดแจ่วเพีย
มีประวัติอยู่ search หา
ว่า
วิธี
เฮ็ดแจ่วเพีย
แจ่ว จุ
โอ้ เฮ็ด search อยู่แมันบ่ ก็เลยไม่เป็นแต่สิแตกสูตร ตอนนี้เขาก็ สัมภาษณ์อยู่โสภณาก็ใส่แว่นเลยอยู่เฮ็ดแจ่วกันไปนี่แหละ
เป็นยัง
มันงมหาผักหอมเด้
อ๋อ
มันคือบ่ถอดเลย เออ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะจบนะท่านผู้ชม ก็ไม่มีอีหยังหลาย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบุกผู้เดียวมันอาจจะฮากว่านี้ อันนี้มันหลายคน มันไม่รู้จะเล่นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้ขอบคุณที่เบิ่งคลิป ถ้าอยากคลิปหน้าอยากเห็นผมไปบุกไผก็คอมเมนต์ไว้นะท่านผู้ชม เจอกัน